อันนี้เป็นกล่องหน้าประตูทางเข้านะครับ กล่องหน้าประตูทางเข้าครับ ดึงเลยครับ บ้านลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ <coughs> ได้ทำปลวกป้องกันไว้นะครับ อันนี้เยอะมากเลยครับนี่นะฮะ เห็นตัวไหมครับคุณลูกค้าครับยิบเลยนะ นี่นะ เยอะมากเลยครับ ดูนะครับ ดูชัดๆเลยนะ นี่โกลเด้นทาวสาย3นะพี่ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูอีกกล่องหนึ่งนะครับผม อันนี้กล่องนี้นะ เดี๋ยวเนี่ยผมเปิดมากล่องที่2นะครับผม อันนี้มันก็ยังมีตัวเดินไหมตรงเนี้ย แต่ว่ามันมีตัวเน่าอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาให้ดูชัดๆที่ เนี่ย อันนี้เริ่มเน่าแล้วครับ เดี๋ยวงวดหน้ามีลุ้นนะครับผม งวดหน้ามาเปิดอาจจะตายหมดแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยชัดอะไร
ฉัน
นี่ตรงนี้นี่
อืมจะ
ลูกค้าดูนะชัดๆเลยนะครับ นี่เห็นตัวปลวกไหมครับ นอนตายแล้วนะครับ เนี่ยงวดหน้าก็น่าจะหมดแล้วครับ นี่เห็นชัดๆเลยโกลเด้นทาวนะครับผมนี่ผมติดกล่องไว้แถวบันไดนะครับ เปิดกล่องดูนะครับ ถ้าเหยื่อมันหมดก็เดี๋ยวผมก็จะเติมเหยื่อเข้าไปนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยครับคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะ เอานะฮะ เห็นไหมครับคุณลูกค้าโทษนะครับ เห็นชัดไหมครับ ดูนะเนี่ยปลวกเข้านะฮะ เต็มกล่องเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูนะว่าเหยื่อมันหมดไหม โอเค ยังไม่หมดเลยครับ อันนี้ยังไม่ต้องเติมก็ได้ครับ เห็นชัดนะครับคุณลูกค้าฮะ เดี๋ยวดู ก็เยอะอยู่ โอเค